ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Eco Car มือสองกันดีกว่า เพราะว่าในช่วงเวลานี้นะครับต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละ ราคาของมันก็ค่อนข้างจะร่วงหล่นอยู่พอสมควรจากปีที่แล้วนะครับคือถ้าย้อนกลับไปเทียบจากต้นปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นความต่างได้แบบชัดเจน หรือว่าช่วง สอง ปีที่แล้วเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับถือว่าราคาช่วงนี้เนี่ยเป็นราคาที่น่าจับต้องนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันหนึ่งที่ยังดูไม่เก่า ยังสามารถไปต่อได้และก็ขับขี่ง่ายๆประหยัดน้ำมันนะครับแม้ว่ามันจะไม่ได้ประหยัดเท่ากับรถไฮบริดในยุคนี้ก็เถอะนะมันก็ยังถือว่าโอเคสำหรับเงินหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนต้นๆที่จ่ายไปนั่นเอง และคันแรกในคลิปนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Nissan March นั่นเอง โดยรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น Eco Car รุ่นแรกๆนะครับที่ได้รับความนิยมกันในหมู่คนไทยแบบพวกเรา ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่เปิดตัว Nissan March ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าความประหยัดของมันหรือว่าหน้าตาที่น่ารักหรือว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่ถือว่าทำมาได้ดีนะครับกับราคาเริ่มต้นประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับ สามแสน สี่แสน อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจของคนที่กำลังจะซื้อรถนั่นเองโดยสำหรับ Nissan March ในไทยนะครับถ้าให้แยกกันแบบหลักๆก็จะมีอยู่สองโฉมมีโฉมแรกแล้วก็โฉมไมเนอร์นะครับโดยโฉมแรกเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันสิบสาม นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นโฉมไมเนอร์นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงประมาณปี สองพันสิบแปด ซึ่งถือว่าระยะการทำตลาดนั้นค่อนข้างยาวนานนะครับโดยปริมาณตัวรถนั้นก็ถือว่าเยอะนะครับถ้ารวมทั้งสองโฉมนี้ไปแล้วก็ราคาในท้องตลาดณวันนี้สำหรับมือสองนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยับยุยี่พอสมควรเลยโดยสำหรับโฉมแรกถ้าเป็นเกียร์ เอ็ม ที หรือว่าเกียร์กระปุกนะก็ต้องบอกครับว่าราคาหาได้ตั้งแต่ประมาณ หกหมื่น บาทจนถึง แปดหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาปกติในช่วงนี้นะครับและสำหรับเกียร์ออโต้นะครับที่เป็น ซี วี ที เนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น จนถึงแสนต้นๆนะครับซึ่งแสนต้นๆสำหรับโฉมแรกนะวันนี้ถ้าเป็นรถบ้านรถที่ขายกันทั่วไปในอินเทอร์เน็ตถือว่าแพงนะครับแต่ว่ารถเต็นท์เนี่ยอ่ะก็ต้องมาแยกกันดูนะครับว่าเขาจัดไฟแนนซ์ยังไงเขาขายราคาเท่าไหร่มี warranty อะไรนะครับอันนี้ก็ต้องแยกกันแต่ว่าสำหรับรถเต็นท์เนี่ยก็ไม่ควรเกินแสนห้าอยู่ดีนะครับคือแสนห้าเนี่ยผมว่าแพงมากแล้วถ้าคิดจะซื้อเนาะเพราะว่าราคาท้องตลาดสำหรับรถสภาพดีๆเป็นตัวท็อปหรือว่าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บวกลบเท่านั้นครับไม่ควรเกินไปมากกว่านี้แล้วส่วนถ้าเป็นโฉมไมเนอร์หน้าใหม่หัวใจเดิมเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าสำหรับตัว เอ็ม ที นั้นก็ถือว่าราคาดูดีนะครับหลักหมื่นเท่านั้นนะถ้าเราจะหากันแบบทั่วๆไปนะหาได้ตั้งแต่ แปดหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทประมาณนี้นะครับถ้าหากเกิน หนึ่งแสน บาทไปแล้วเนี่ยก็ต้องดูครับว่ามีอะไรพิเศษกว่านั้นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวมองว่าสำหรับเกียร์ เอ็ม ที นะครับไม่ควรเกินแสนนะครับสำหรับโฉมไมเนอร์ต่อให้เป็นปี สองพัน สิบเจ็ด สองพันสิบแปด เป็นปีท้ายๆแล้วก็เถอะผมเห็นเขาขายกันเนี่ยไม่เคยเกินแสนสักคันเลย ดังนั้นเพื่อนๆที่กำลังสนใจ Nissan March นะครับก็ดูราคาดีๆนะครับแล้วก็ลองเช็คหลายๆอย่างดูเนาะโดยเฉพาะพวกเกียร์นะครับอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งเลยที่หลายๆคนบ่นกันนะสำหรับเกียร์ ซี วี ที ของ Nissan March นั้นต้องบอกว่าถ้าเจ้าของเก่าใช้มาแล้วไม่ดูแลนะครับเรียกได้ว่ามาเจ็บกับเราเนี่ยจุกสุดๆเพราะราคาซ่อมเกียร์เองก็ตีไปประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัวรถแล้วนะครับโดยซ่อมแบบทั่วๆไปนะครับจากที่ทราบมานะอย่าง Overhaul เกียร์หรืออะไรเองเนี่ยอู่ส่วนใหญ่ก็ทำอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทบวกลบนะครับส่วนถ้าเป็นยกเกียร์ญี่ปุ่นนะครับอันนี้เนี่ยแอบตกใจว่าราคามันเอาเรื่องอยู่นะคือจากที่ทราบมายกเกียร์มือสองญี่ปุ่นมาเนี่ยรู้สึกว่าค่าเกียร์อย่างเดียวประมาณ สี่หมื่น กลางๆนะครับยังไม่รวมค่าแรงด้วยนะคือถือว่าเอาเรื่องใช่ไหมรถราคา แปดเก้าหมื่น แต่ถ้าหากว่ามาเกียร์พังคามือเราเนี่ยก็ต้องจ่ายเพิ่มไปอีกประมาณ ห้าหมื่น บาทครับถ้าอยากจะยกเกียร์มือสองญี่ปุ่นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้ด้วยนะครับคือมันก็ถือว่าเป็นค่าบำรุงรักษาเนาะเกียร์เนี่ยระยะเวลาการซ่อมทีหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลต่อการใช้งานนะครับเอาเป็นว่ามันก็คุ้มค่าแหละสำหรับคนที่กำลังคิดว่าหารถใช้งานนะครับอันนี้ก็เช็คดีๆนะโดยเฉพาะเรื่องเกียร์เนี่ยอยากให้ดูเป็นพิเศษเลย ขอถัดมาที่ Mitsubishi Mirage หน่อยละกันนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าออกมาทีหลัง Nissan March เล็กน้อยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าตีคู่กันมาแบบคู่แข่งเลยดีกว่า เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยทำตลาดแข่งกันแบบสายตรงเลยครับ คือเวลาจะเปรียบเทียบนะหารถ Eco Car สักคันเนี่ยก็จะยก Mirage มาเทียบกับ March ได้แหละ โดยราคามือสองของ Mirage ในปัจจุบันก็ถือว่ายับพอกับ March เลยสำหรับโฉมแรกนะครับเราหากันได้อยู่ตั้งแต่ประมาณแบบหลักหมื่นนะ เจ็ดแปดหมื่นหาได้แบบสบายๆเลยสำหรับตัวเกียร์ เอ็ม ที นะครับโดยราคานี้เนี่ยจะเรียกว่าอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ได้นะส่วนถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับวันนี้เองเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น บาทเหมือนกันนะครับราคาแทบจะไม่ได้ห่างกับเกียร์กระปุกเลยคือตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูที่สภาพด้วยนะบางทีสภาพนางฟ้าจัดๆอาจจะมีแสนนิดๆแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบรถบ้านหรือว่ารถในท้องตลาดอินเทอร์เน็ตเนี่ยราคาก็ไม่เกินแสนทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ถ้าหากไปดูที่เต็นท์นะครับนะวันนี้เนี่ยตามเต็นท์ก็น้อยนะสำหรับ Mirage แต่ว่าถ้าเราก็ดูที่แบบตาม TikTok หรือว่าตามเต็นท์ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยราคาเราก็จะเจออยู่ประมาณแสนนิดๆครับประมาณแสนสองหมื่นเก้าพันบาทอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าพอรับได้อยู่นะถ้าหากว่าจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้นะครับส่วนถ้าเป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบหก นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาเล็กน้อยเนี่ยราคามือสองณวันนี้เราเห็นได้ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในอินเทอร์เน็ตนะครับส่วนถ้าเป็นตามเต็นท์นั้นก็ถือว่าราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับสำหรับโฉมนี้จากที่ผมเห็นเนี่ยก็ประมาณ แสนแปดหมื่น จนถึง สองแสน บาทซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมราคามันโหดขนาดนี้นะเพราะถ้าใครที่ดูประมูลรถบ่อยๆนะครับสำหรับโฉมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาแทบจะไม่ข้ามแสนสองเลยครับคือสวยสุดๆเนี่ยก็ได้แค่แสนสองเท่านั้นเองส่วนถ้าเป็นแบบเออแบบสภาพทั่วๆไปนะครับหรือว่าอาจจะต้องมีเก็บงานหรือ ทรงมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลักหมื่นเท่านั้นนะสำหรับตัว Minor ปี สองพันสิบหก เนี่ย ก็ถือว่าราคาค่อนข้างแตกต่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่กำลังหาโฉมนี้ผมก็แนะนำว่าให้ดูหลาย ๆ ที่หาหลาย ๆ ทางก่อนนะครับ แล้วก็ขอพูดถึงโฉมล่าสุดหน่อยละกันนะครับ กับโฉมที่มีการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่นะครับ จะเรียกว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ไม่รู้แหละ เอาเป็นว่ามันก็เปลี่ยนหน้าอีกรอบนึง แต่ว่าหน้ารอบนี้เนี่ยมันสวยนะครับ แล้วก็ภายในเองเนี่ยก็ถือว่าดูดีขึ้นนะผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยดูอัปเกรดขึ้น รวมไปถึงราคาด้วยนะครับ เพราะมือหนึ่งเองเนี่ยราคาก็ดีดไปอีกนิดนึง รู้สึกว่ามือหนึ่งปีนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าแสนมั้ง เพราะว่าล่าสุดผมไป เอ็กซ์โป มาแล้วผมก็ไปเดินดู mirage อยู่นะครับ น่าจะ สี่แสนเก้าหมื่น บาทหรือยังไงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นราคาที่ตึงใช้ได้นะ เพราะว่าเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยก็หาค่ายอื่นที่ดูสดใหม่กว่า ดูแรงกว่า หรือว่าดูคุ้มค่ากว่าได้แล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นมือสองโฉมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับรถราคาตัดทั้งหลายในอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมก็ไม่ได้เจอบ่อยนะ แต่ถ้าเจอเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแสนปลายๆจนถึง สองแสน ต้นๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นรถเต็นท์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับโฉมนี้เนี่ย สามแสน นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ตึงใช้ได้นะครับ ในปีนี้เองเนี่ยก็ยังตึงอยู่เพราะว่ารถไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ จากที่ผมสังเกตเต็นท์ที่รับรถเข้าไปเนี่ยก็ไม่ค่อยรับ mirage โฉมนี้ด้วยนะครับ หรือว่ารถมันมีน้อยก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และตรงนี้ผมก็ขอย้อนกลับมาที่ mirage โฉมแรกหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบเออพวกเกียร์ ซี วี ที ไปใช้เนี่ย ตรงนี้แทบไม่ได้ต่างอะไรกับ Nissan March เลยนะ เรื่องของความทนทานเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครทนกว่านะครับ แต่ตามความรู้สึกคิดว่าความทนทานเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานก่อนหน้านี้นะครับว่าดูแลดีแค่ไหน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยหรือเปล่า ลากการใช้งานน้ำมันเกียร์ยังไง แล้วก็การขับขี่เป็นยังไงนะครับ คือตรงนี้เนี่ยก็ทำใจไว้ได้เลยว่าถ้าหากเจอรถเกียร์พังนะครับจ่ายแทบไม่ได้ต่างอะไรกับ Nissan March เลยนะ คืออยู่ตั้งแต่ สามหมื่น บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทนั่นแหละ ก็ต้องทำใจนะ เพราะว่าเกียร์ ซี วี ที เนี่ยเรียกได้ว่าซ่อมแพงแทบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่อยากซ่อมนะครับไม่อยากจ่ายหนักก็ไปที่เกียร์ เอ็ม ที ได้นะครับ อาจจะไม่สะดวกสบาย อาจจะเมื่อย อาจจะปวดขา แต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเวลาซ่อมนะก็ถือว่าเบาลงไปเยอะเลย และคันต่อมาขอกลับมาที่ nissan กันอีกสักครั้งนะครับ และนี่คือ Nissan almera โฉม หนึ่งจุดสอง ตัวแรก หรือจะเรียกว่าตัวแรกในไทยก็ได้นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็ทำตลาดตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ได้นะ ก็ระยะเวลาเนี่ยก็ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะ แล้วก็มีโฉม Minor Change ด้วย แต่ว่าที่ผมจะมาพูดกันในคลิปนี้หลักๆ ก็คือโฉมแรกนะครับ เพราะว่าราคาณวันนี้ก็ถือว่าเละเทะพอสมควรเลย คือมันถูกกว่า Nissan March ด้วยซ้ำนะครับในบางครั้งที่ผมเห็น โดยราคาที่เจอกันบ่อยๆนะครับก็อยู่ตั้งแต่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น บาท จนถึง เก้าหมื่น บาท แสนนิดๆ ซึ่งแสนนิดๆเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสภาพนางฟ้าแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นโฉม minor แล้วก็ได้นะครับ โดยราคามาตรฐานที่ผมเห็นเนี่ยแทบจะไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเลยสำหรับเจ้า almera คันนี้ ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Nissan March นะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยจะเป็นลักษณะของซีดาน สี่ ประตูนะ คือมันจะไม่ได้มีความอเนกประสงค์เท่ากับ Nissan March หรอก เพราะว่าขานั้นเนี่ยจะเป็น ห้า ประตูนะ สามารถพับเบาะเก็บนู่นเก็บนี่ได้ แต่คันนี้เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเล็กน้อยนะครับ แต่ถามว่า การใช้งานต่างๆโอเคไหมต้องบอกเลยนะว่าโอเคมากนะครับ คือตัวผมเองเนี่ยก็มีคนรอบตัวที่เคยใช้รุ่นนี้อยู่หลายคน และผมเองก็ได้ลองนั่งลองสัมผัสต่างๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work มาก คือมันเป็นรถที่เหมาะสมกับราคามากๆ โดยเฉพาะช่วงเวลานี้นะครับ จากที่สังเกตในช่วงแบบ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็ถือว่าราคาของ almera นั้นลงมาเรื่อยๆนะ จากเดิมเนี่ยผมเห็นต่ำกว่าแสนก็ดีใจแล้วนะครับในช่วง สอง ปีที่แล้วอะไรเงี้ย แต่ปีนี้เนี่ยคือต้นปีเลยนะ ผมเห็นแบบต่ำกว่าแสนแทบทุกคนที่ขายเลยครับ ถือว่าเป็นราคาที่ดีสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ค่ายตลาดหรอก แต่ก็ยังถือว่าเป็นค่ายญี่ปุ่น พอหาอะไรได้อู่เยอะอะไรเงี้ยมันก็โอเคใช่ไหมล่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเกียร์ ซี วี ที เองก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ หลอกหลอนพอสมควรเลยสำหรับ Nissan Almera นะครับ เพราะว่าใช้เครื่องเดียวเกียร์เดียวกับ Nissan March นั่นแหละ คราวนี้ก็ต้องมาระแวงเกียร์นะครับ ถ้าหากมีปัญหาขึ้นมาก็ใจหนักหน่อย รวมไปถึงเรื่องแอร์เนี่ยผมอาจจะลืมพูดใน Nissan March นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า Nissan Almera Nissan March เองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องแอร์อยู่พอสมควรอาจจะไม่ได้จุกจิกมาก แต่ก็ถือว่ากวนใจกว่าพวก Toyota นะครับ คือถ้าคิดจะทำแอร์แล้วเข้าร้านที่ไม่ดีนะ ผมว่าจุกจิกยาวๆเลยครับ แล้วก็อาจจะพันเสียเงินไม่จบไม่สิ้นนะครับ ตรงนี้ก็ดูกันดีๆหน่อยแล้วกันนะ แม้ว่าตัวรถจะถูกนะ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นค่ายรองนะครับ หลายๆคนอาจจะเมิน หลายๆคนอาจจะไม่สนใจ รวมไปถึงกระแสรถ อี วี ต่างๆนะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆในช่วงเวลานี้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ถ้าหากจะซื้อเนาะ คือบางคนเนี่ยมีเงินสักแสนหนึ่งก็คิดว่าเออไม่ซื้อหรอกรถมือสองเนาะ เอาไปดาวรถ อี วี สักคันหนึ่งมาขับดีกว่า อันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นหนึ่งเหตุนะครับที่ทำให้รถสันดาปมือสองรุ่นที่แบบไม่ได้เก่ามากมายอะไรราคาตกลงมานะครับ คือถ้ามาเทียบกันจริงๆเนี่ยสำหรับราคาของ almera นะครับที่อยู่ประมาณแบบ เจ็ดแปดหมื่น บาทเนี่ยมันพอๆกับพวก vios Gen แรกที่เก่ากันเกือบ สิบ ปี หรือว่าจะเป็นแบบพวกรถยุค เก้าสิบ ต่างๆที่อาจจะ segment ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นรุ่นฮิตนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าหากจะซื้อมาใช้งานนะครับผมคิดว่ายังไง Nissan Almera เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่น่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่น คันต่อมาครับผมจากค่าย Mitsubishi อีกแล้วครับ และนี่คือ Mitsubishi attrage นั่นเอง เมื่อกี้เราพูดถึง almera กันไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็มาที่ attrage กันบ้างดีกว่า เพราะว่าถ้าเทียบกันโดยแบบตรงๆแล้วนะครับ ก็จะเรียกว่ามันเป็นคู่แข่งกันสายตรงเลยก็ได้นะครับ ไม่ต่างอะไรกับ March กับ Mirage เลยเนาะ อันนั้นก็แข่งกันแบบตรงๆ อันนี้เหมือนกันครับ ดังนั้นถ้ามีตัวเลือกเป็น Almera Attrage เองก็ถือว่าน่าสนใจ และราคาในช่วงเวลานี้เนี่ย Attrage ถือว่าราคาค่อนข้างดีนะ จากที่ผมเห็นนะครับ เอาแบบเกียร์ เอ็ม ที เนี่ยก็ไม่เกินแสนนะครับ ส่วนถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็น ซี วี ที เนี่ย ผมก็เห็นอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบวกลบนะ แปดเก้าหมื่นเนี่ยก็พอมีนะครับ แสนต้นๆก็เยอะ คราวนี้เนี่ยก็ต้องมาเลือกดูนะครับว่าจะเอาอะไร แต่ถ้าหากคุณเป็นแฟนมิตซูนะครับ ยังไงคุณก็ไม่จับ nissan อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้น attrage เองเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้หล่ออะไรมากมายนะ แต่ก็ถือว่าหน้าตาของมันสดใหม่อยู่ขับขี่ไปไหนเนี่ยมันก็ยังดูใช้ได้อยู่นะครับ ยังดูไม่เก่าจนเกินไป ยังพอเข้าสังคมได้นะครับสำหรับคนที่ค่อนข้างห่วงภาพลักษณ์ตัวเองนะครับผมคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไปต่อกันได้อีกหลายปีอยู่ส่วนเรื่องของปัญหาจุกจิกต่างๆนะครับจากที่ทราบเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะก็เรื่องเกียร์นี่แหละเออก็อาจจะคล้ายๆกับ mirage แต่ว่ามันไม่ได้จุกจิกแบบพังทุกคันอะไรขนาดนั้นนะครับคือถ้าเราเลือกรถเป็นนะครับบอกเลยว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะไม่ตามมาแบบกระชั้นชิดแน่นอนอย่างน้อยๆถ้าไปลองขับดูนะครับลองกดดูพวกเกียร์เนี่ยไม่มีกระตุกไม่มีการอึกอักให้เราเห็นเนี่ยก็สบายใจได้เปาะนึงแต่ว่าก็ระวังคนที่ flushing มาด้วยแล้วกันนะครับบางทีเนี่ยเกียร์กำลังจะพังแล้วแต่ว่าก็แบบไป flushing มาไปทำนู่นทำนี่มามันก็กลับมาใช้ได้ระยะหนึ่งก็นั่นแหละเนาะเหมือนที่เขากล่าวกันว่าซื้อรถมือสองก็แถมความเสี่ยงแต่ว่าไอ้เรื่องเกียร์เนี่ยมันก็ไม่ได้พังทุกคันแล้วก็ไม่ได้พังกันง่ายขนาดนั้นนะครับดังนั้นมันพอที่จะเช็คได้ครับส่วนเรื่องแอร์เองเนี่ยพวก Mitsubishi เองก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมอาจจะไม่ได้เจอกับทุกรุ่นนะแต่เท่าที่ทราบนะสำหรับ mirage เองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องแอร์นะครับส่วน attrage เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเพราะว่าหลายๆคนก็บ่นกันอยู่แล้วเนาะว่า mirage แอร์ไม่เย็นนะครับทั้งที่ว่าบริษัท Mitsubishi เองเป็นบริษัทที่ทำแอร์ด้วยแต่รถของ Mitsubishi ส่วนใหญ่แอร์ไม่ฉ่ำซะอย่างนั้นคราวนี้เนี่ยก็เลยไม่มั่นใจว่า attrage เองมีปัญหาเรื่องแอร์หรือเปล่าแต่เท่าที่คาดการคิดว่ามีนะครับอาการแอร์ไม่ฉ่ำเองเนี่ยน่าจะเหมือนกับ mirage นั่นแหละเพราะว่าพื้นฐานเองเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆในสองรุ่นนี้นะตรงนี้ใครที่ใช้ attrage อยู่ก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าปัญหาแอร์เนี่ยมันพอมีหรือเปล่านะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะกับแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำเนี่ยแต่ว่าสำหรับคนขี้ร้อนเองเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้ครับอันนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงที่ค่าย Suzuki ครับและนี่คือ Suzuki Swift ในโฉม หนึ่งจุดสอง นะครับโฉม Eco Car นั่นแหละซึ่งโฉมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าได้รับความนิยมในไทยพอสมควรนะครับถือว่าเป็นรถที่เราเจอได้บ่อยมากๆบนท้องถนนในช่วงก่อนหน้านี้แต่ณวันนี้เนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับแต่ก็ยังถือว่าราคาของมันดูดีใช้ได้นะอาจจะไม่ได้ยับยุยี่สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าลงมานิดหน่อยจากปีที่แล้วนะครับคือจากที่เห็นราคาณวันนี้นะครับเอาแบบสภาพแบบแย่ๆหน่อยนะก็อาจจะต่ำแสนมีบ้างนะ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าเป็นสภาพดีๆอาจจะมีแสนนิดๆให้เราได้เห็นนะครับประมาณแสนหนึ่ง แสนสอง แสนสามว่ากันไปซึ่งราคาเนี่ยก็ถือว่าลงจากหลายๆปีที่ผ่านมานะอาจจะเป็นเพราะข่าว Suzuki ด้วยนะครับที่มีการปิดโรงงานทำเอาหลายๆคนที่คิดจะซื้อมือสองหรือคิดจะซื้อมือหนึ่งเนี่ยก็หวั่นใจกับสถานการณ์นี้เหมือนกันดังนั้นไม่แปลกนะครับที่ราคาของมันอาจจะร่วงหล่นอยู่บ้างรวมไปถึงตัวรถเองก็ออกมาหลายปีแล้วนะราวๆเกือบสิบปีได้ดังนั้นไม่แปลกนะที่ราคาจะมาให้เราเห็นแบบนี้ซึ่งตัวรถเอาจริงๆผมก็แทบไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Suzuki Swift เยอะนะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับดังนั้นถ้าจะซื้อมือสองนะก็ถือว่ามีเพื่อนร่วมทางเยอะยังไงก็น่าจะมีอะไรในอนาคตแน่ๆนะครับกับราคาประมาณแสนต้นๆผมคิดว่าไม่แย่นะถ้าคิดจะซื้อนะครับเพราะว่าจากหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบจะไม่ต่ำกว่าแสนห้าเลยดังนั้นก็ถือว่าคุ้มค่าครับถ้าหากมองหารุ่นนี้อยู่เพราะว่าในเรื่องของการขับขี่นั้น Swift ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ขับขี่ได้ดีม มากๆใน segment นี้นะ ส่วนเรื่องของการ service การ maintenance เองก็ถือว่าพอรับได้นะครับกับค่าอะไหล่ต่างๆ ส่วนความจุกจิกนั้นก็มีอยู่บ้างครับ แต่ไม่ได้เยอะ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้แบบไม่จุกจิกในชีวิตประจำวัน ถ้าหากว่าคุณดูแลถึงๆนะ พูดถึง Swift ไปแล้วเนี่ยก็ขอพูดถึง Ciaz กันบ้างดีกว่านะครับเพราะเจ้า Ciaz เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งร่างจำแลงของ Swift เหมือนกัน กับ body ที่เรียกได้ว่าค่อนข้าง global นะครับ ในต่างประเทศเองเนี่ยก็เป็นทั้ง Suzuki เป็นทั้ง Toyota กับ body นี้นะ ในบ้านเราเองก็ถือว่าได้รับความนิยมประมาณหนึ่ง มีผู้ใช้งานตัวรถอยู่เยอะนะครับ รวมไปถึงเรื่องของอะไหล่ต่างๆเองก็ยังพอไว้ใจได้แม้ว่าจะปิดโรงงานไปแล้ว และก็ราคาณวันนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะ ผมเจอตัว เอ็ม ที เนี่ยราคาไม่ข้ามแสนหลายรอบแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นเกียร์ออโต้สภาพสวยๆนะครับ ราคาค่อนข้างแกว่งนะ คือตามสไตล์ซูซูกิเลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ราคามือสองแกว่งแปลกๆ โดยราคาของเกียร์ออโต้ที่เห็นเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ประมาณแบบแสนต้นๆนะแสนหนึ่งแสนสองจนถึงสองแสนกว่าบาทเลยครับ โดยตัวนี้เนี่ยดูที่ปีไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าบางทีรถปีใหม่ดันขายถูกกว่ารถปีเก่าซะอย่างนั้น คือมันขึ้นอยู่กับผู้ขายเลยครับ อันนี้แปลกใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเขาดูที่อะไรกันนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยแกว่งพอสมควร ดังนั้นตรงนี้ผู้ซื้อต้องดูดีๆนะครับ คือบางทีแล้วสภาพที่ดีกว่า อาจจะราคาถูกกว่าก็เป็นได้ ซึ่งอาจจะอยู่ที่เต็นท์ด้วยนะ บางทีเต็นท์แบบรถค้างอยู่แล้วเอามาขายโดยผ่านคนแบบทั่วๆไปนะครับ โดยแบบผ่านโปรไฟล์ตัวเองหรือผ่านโปรไฟล์ลูกน้องอะไรเงี้ย มันก็มีเยอะอยู่นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผู้ซื้อก็ต้องดูดีๆ ส่วนปัญหาของ Ciaz นะครับ ก็ไม่ได้เยอะแยะนะ ผมว่าเป็นรถที่ปัญหาไม่จุกจิกเลย แม้ว่าจะเป็นเกียร์ ซี วี ที เนี่ย แต่ว่าเหนียวใช้ได้นะครับ ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบเป็นพวกเกียร์เปาะหรืออะไรอย่างนี้ แต่อาการเกียร์หอนเนี่ยก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า Swift เป็นหรือเปล่านะ แต่ว่า Ciaz เนี่ยเป็นนะครับ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน แต่ว่ารำคาญนั่นเอง ส่วนพวก part ต่างๆ อะไรต่างๆในตัวรถนะครับ ก็ถือว่าหลายๆชิ้นนั้นค่อนข้างบอบบางนะ อาจจะมีเสื่อมไวบ้าง พังไวบ้างตามสไตล์ Eco Car นะครับ แต่ว่าเรื่องของอะไหล่ต่างๆนั้นก็ต้องยอมรับครับว่าไม่แพงเลยสำหรับค่ายนี้ แต่อู่เฉพาะทางเนี่ยอาจจะหายากนิดนึง คันต่อมาก็ยังอยู่กับ Suzuki ครับ และนี่คือ Suzuki Celerio กระรอกน้อยที่หลายๆคนลืมคิดถึงไปนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะลืมรุ่นนี้กันไปแล้วด้วยซ้ำ ทั้งที่ว่ารุ่นนี้ในปัจจุบันก็ยังทำตลาดอยู่นะ จากที่เห็นในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมายังมีรถมือหนึ่งขายอยู่ในโชว์รูม เรียกได้ว่าลากขายกันแบบยาวๆ โดยราคาของ Celerio นะครับ จากที่ทราบนะ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการปรับราคาลงมา แต่ไม่แน่ใจว่ากี่คันนะครับ จะมีจำนวนจำกัดอะไรประมาณนั้นนะ ก็ราคาเนี่ยจากเดิมมันจะอยู่แบบตัวเริ่มต้น สี่แสน กว่าบาทนะครับ สี่แสนหนึ่ง สี่แสนสอง ประมาณนี้ก็เหลืออยู่ที่ สามแสนหนึ่ง สามแสนสอง เท่านั้นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ จากเดิมเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็จะเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถสักคันถ้าเป็นมือหนึ่งนะ ส่วนราคามือสองนั้นก็ต้องบอกครับว่าไม่ได้น่าคบเท่ากับราคามือหนึ่ง เพราะว่าจากที่เห็นนะไม่ต่ำกว่าแสนเลยนะครับ อันนี้น่าแปลกใจมากทั้งที่ว่าตัวรถเองก็ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ แม้ว่ามันจะออกมาทีหลังพวกแบบ Mirage พวก March นะครับ แต่ระยะปีก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้น แต่น่าแปลกใจที่ราคามือสองของ Celerio นั้นดูดีกว่าที่คิดครับ แม้กระทั่งเกียร์ เอ็ม ที ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใฝ่ฝันถึง ราคามือสองของมันก็ยังดูดีกว่าที่คิดครับ จากที่เห็นเนี่ยก็แสนหนึ่งขึ้นไปทั้งนั้นแหละ คือไม่มีต่ำกว่าแสนเลย น่าแปลกใจมากนะ เพราะว่า March ในช่วงปีเดียวกันนะ แบบต่อให้เป็นรถปีใหม่ๆเหมือนกัน เป็นโฉม minor ของ March เองเนี่ย ผมยังเห็นต่ำกว่าแสนนะครับ แต่ว่า Celerio นั้นแทบจะไม่มีเลย อันนี้แปลกมากว่ามันอะไรกันวะเนี่ย แต่ก็นั่นแหละ มันอาจจะเป็นความอาถรรพ์ของค่ายซูซูกิก็ได้ที่ราคารถมือสองนั้นค่อนข้างแปลก ค่อนข้างแตกต่างจากค่ายอื่นๆ ตรงนี้สำหรับคนที่จะหามือสองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูยังไงราคามือหนึ่งก็คุ้มค่ากว่าเห็นเห็นวงเล็บในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ส่วนถ้าไม่โปรโมชั่นเนี่ยก็ไม่รู้สิ ผมว่าซื้อรุ่นอื่นดีกว่ามั้ง คันต่อมาขอเป็นค่าย Honda บ้างดีกว่าครับ และนี่คือ Honda Brio หนึ่งในรุ่นที่เรียกว่าเป็น Eco Car ยุคแรกๆนะครับ ที่หลายๆคนนั้นก็มองว่าตัวรถของมันช่างจิ๋วซะเหลือเกิน มันดูแตกต่างจาก Eco Car ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันครับ แต่จะต้องบอกว่านี่คือ Eco Car แท้ๆครับ ไม่ได้มีการนำบอดี้ของรถ พันห้าร้อย มาทำเป็นเครื่อง พันสองร้อย แล้วตีตาว่าเป็น Eco Car แต่อย่างใด ซึ่ง Eco Car พันแท้อย่าง Honda Brio คันนี้อาจจะไม่ได้ถูกใจคนไทยสักเท่าไหร่ ยอดขายมันก็เลยไม่ค่อยกระเตื้องครับ ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วค่าย Honda เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนะครับ ออกรถอะไรมาก็ดูจะขายได้ แต่ Brio นั้นไม่ใช่ครับ เป็นหนึ่งในรถที่หลายๆคนมองว่าถ้าจะซื้อเนี่ยก็ขยับไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่า ด้วยราคาที่ไม่ได้ถูกขนาดนั้นด้วยละมั้ง เพราะว่าช่วงที่เปิดตัวเนี่ยราคามือหนึ่งก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ถ้าเทียบกับ Eco Car ค่ายอื่นๆนั้นก็แพงกว่าเขาอีกต่างหาก ส่วนในเรื่องของราคามือสองณวันนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่ามันเป็นรถที่น่าซื้อนะ คือจะเรียกว่าอนาคตมันไกลพอสมควรแหละ วงเล็บสำหรับสายซิ่งสายสะสมนะครับ คือเป็นรถที่แปลกแตกต่าง คันเล็กขับง่าย แล้วก็ทำซิ่งได้ อ่าจะว่าประมาณนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้อาจจะเห็น Brio ซิ่งซิ่งได้น้อยลงนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ขาซิ่งนิยมใช้กันนะครับ คนที่มีงบหน่อยก็วางเครื่อง แอล สิบห้า ของแจ๊สนะครับ นำไปซิ่งนำไปเชงกันบนท้องถนน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในของเล่นยอดนิยมของนักซิ่งทั้งหลายนะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าหลายๆคนก็ อาจจะมีรสนิยมที่เปลี่ยนไปนะครับ มีความต้องการในการใช้รถที่มากขึ้น อยากได้รถที่กว้างๆ อยากได้รถที่สามารถไปได้ทั้งครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะ มันก็เลยมีกระแสที่ค่อนข้างจะเปลี่ยน แต่ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยสำหรับคนที่เล่นสายสะสมที่เป็นรถเล็กๆอะไรเงี้ย Brio น่าจะเป็นหนึ่งในรถที่น่าสนใจนะครับ คือน่าเอามาเล่นนั่นแหละ แล้วก็ราคาของมันเนี่ยในปัจจุบันก็ถือว่าพอรับได้ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นราคาที่ดูดีนะ คือต้องบอกก่อนว่าราคาของ Brio นั้นไม่เคยต่ำกว่าแสนเลยนะครับ จากที่ผมเห็นสำหรับมือสอง ซึ่งอย่างถูกเนี่ยก็ประมาณแสนสองครับ อย่างแพงๆหน่อยก็แสนห้าแสนหก มันอยู่อย่างเงี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จะเรียกว่า สามสี่ ปีมันเนี่ยราคาแทบจะไม่ได้แกว่ง แม้กระทั่งในปีที่ผ่านๆมาที่หลายๆรุ่นราคาตกกันหวบๆ Brio เองก็แทบจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะตัวรถที่มีจำนวนน้อยผู้ใช้งานเฉพาะกลุ่มหรือเปล่า เลยทำให้การเข้ามาของรถ อี วี ทั้งหลายแทบจะไม่ได้มีผลกับราคามือสองของ Brio เลย หรือว่าอาจจะเป็นรถที่สายซิ่งนิยมใช้กัน ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเนี่ยราคาของมันแทบจะไม่ได้แตกต่างจาก สองสาม ปีที่ผ่านมาเลยครับส่วนในเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับ Brio เองเนี่ยก็พอมีอยู่บ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์ ซี วี ที เองก็ตามนะครับ ที่ดูแลไม่ดีเนี่ยก็ไปแบบขิดๆได้เหมือนกัน ซึ่งราคายกเกียร์ก็พอกันกับหลายๆค่ายนะครับ ก็ถือว่าตึงใช้ได้ รวมไปถึงอะไหล่ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างหายากนะ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่เป็น Eco Car เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะการทำตลาดของ Brio นั้นค่อนข้างแคบนะ คือมีขายไม่กี่ประเทศนั่นแหละ อะไหล่มันก็เลยไม่ได้เยอะแยะมากมายรวมไปถึงเรื่องของน้องหนิมนะครับ ซึ่ง Honda เองในช่วงหลังๆนี้น้องหนิมแบบเยอะมากนะ ทุกรุ่นเลย จะเรียกว่าหลักล้านเองเนี่ยก็มีน้องหนิมให้เห็นได้เหมือนกัน ดังนั้น Brio เองก็ไม่พลาดนะครับ มีน้องหนิมติดมาด้วยนะ เวลาที่เจอน้ำเจออะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าสนิมมาหาแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าจะซื้อเนี่ยก็ดูที่บอดี้ตัวรถดีๆด้วยละกันนะครับ ส่วนคันถัดมานะครับจะเรียกว่ายังอยู่กับ Brio ก็ได้นะ และนี่คือ Brio Amaze นะครับ เป็น Brio สี่ ประตูนั่นเอง ซึ่งมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ จริงๆหน้าตาเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันเลยในช่วงหน้านะ แต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันแบบตามสไตล์นะครับ รถซีดานกับรถแฮชแบ็กนั่นเอง เอาเป็นว่ารุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ดีนะ เป็นรถที่ค่อนข้างตอบโจทย์ และก็ราคามือสองเนี่ยดีกว่า Brio ตัว ห้า ประตูนะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมเห็นราคาก็สูสีกันนะครับ แทบจะไม่ได้ต่างกันหรอกพอๆกัน ถ้าจะเลือกซื้อเลือกหาเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ โดยราคาณปัจจุบันเห็นได้ตั้งแต่ประมาณแสนต้นๆนะครับจนถึงแสนกลางๆ ซึ่ง Brio Amaze เนี่ยผมว่ามันไม่ควรเกินแสนสามนะในปัจจุบัน คือด้วยราคาต่างๆที่เห็นมาโดยตลอดนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นราคากลางแต่อย่างใด ซึ่งตัวรถเนี่ยเอาจริงๆก็แทบจะไม่ได้ต่างกับ Brio ห้า ประตูนะครับ วัสดุภายในเองก็เรียกได้ว่าก๊อกแก๊กนะครับตามสไตล์ Eco Car รวมไปถึงอะไรต่างๆนะครับก็หายากพอกันนะจะเรียกว่าหายากกว่า Brio ห้า ประตูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ Brio ห้า ประตูเดิมทีเนี่ยก็ถือว่าอะไรหายากอยู่แล้วนะ ขนาดคนรู้จักผมเนี่ยฝาท้ายแตกนะครับหาอะไรเป็นเดือนเลยทีเดียวนะ ถ้าไม่ได้คนในกลุ่มเนี่ยผมว่าจุกอกแน่นอน ดังนั้นก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ เรียกได้ว่าอะไหล่บอดี้หายาก แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสะสมแล้วกันนะครับ เพราะว่าขนาดตัวรถที่เล็กกระทัดรัดน่ารักอะไรแบบนี้มันก็น่าสนใจดี แต่ว่า Brio Amaze เนี่ยอาจจะต่างนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับตัว ห้า ประตูเนาะ คือมันก็จะมีความยาวออกไปอีกนิดเดียว แต่ก็ไม่เยอะนะ นิดเดียวจริงๆ มันดูเหมือนรถในการ์ตูนเลยครับ ถ้ามาเทียบกับพวกแบบ Mazda Arale อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมีความคล้ายกันมากๆ ถือว่าเป็นรถเล็กๆที่น่าใช้รุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ ด้วยความที่เป็นแบรนด์ Honda เนาะ แต่ว่าอะไหล่ต่างๆเองเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างหายากนะครับ รวมถึงปัญหาต่างๆเองก็พอมีอยู่บ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์ ซี วี ที เหมือนกับตัว ห้า ประตูเลยนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องของแอร์เนี่ย Brio ก็เป็นอยู่บ้างนะ หลายๆคนบอกว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ ชอบมีปัญหาเรื่องแอร์ คราวนี้เนี่ยก็ทำให้มันจบๆนะ ผมบอกเลยว่าถ้าไม่จบเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไหล่ของแอร์ Brio เองเนี่ยก็หายากด้วยนะ ตามเซียงกงตามอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะมีกันสักเท่าไหร่ด้วย ดังนั้นก็ดูกันดีๆครับสำหรับคนที่จะซื้อ Brio Amaze แล้วก็ Brio ห้า ประตูนะ แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ และนี่คือ Toyota Yaris Eco นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกว่า Yaris หนึ่งจุดสอง ก็ได้นะ คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับ Yaris เนี่ยมันก็มีหลายโฉมนะครับ มีตั้งแต่โฉม หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ตัวนั้นเนี่ยก็จะไม่ใช่ Eco Car นะครับ ที่จะนับว่าเป็น Eco Car กันแล้วเนี่ยก็จะเป็น Yaris หนึ่งจุดสอง นั่นเอง ซึ่งเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็จะมีหลากหลายโฉมนะครับ มีทั้งแบบโฉมแรกๆนะครับในช่วงประมาณปี สองพันสิบสี่ นะครับรวมไปถึงโฉมหลังๆนะครับช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด จนมาปัจจุบันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับสำหรับ Yaris หนึ่งจุดสอง ซึ่งหน้าตาปัจจุบันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะครับ จะเรียกว่าแค่ช่วงหน้าเท่านั้นเองที่เปลี่ยนไป ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึง Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับในโฉมแรกโฉมปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะจะเรียกว่าช่วงปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็เริ่มทำตลาดแล้วมั้ง โดยโฉมนี้นะครับก็ยังถือว่าดูดีนะ ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นรถที่ดูใหม่นะครับ ไม่ได้ดูแก่ดูเก่าอะไรมาก หากว่าท่านกำลังกังวลนะครับว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนคนขับรถเก่าหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าโฉมนี้ยังไปต่อได้อีกสักระยะหนึ่งเลย โดยราคาของ Yaris โฉมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ถูกนะสำหรับมือสอง คืออยู่ตั้งแต่แสนห้าขึ้นไปเลยก็ว่าได้ครับ อย่างขี้เหร่อย่างถูกเนี่ยผมเจออยู่แสนสามแสนสี่เลยแล้วก็ราคารถเต็นท์ราคาอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโดดไปไกลครับประมาณ สองแสน กว่าบาท ซึ่งในเต็นท์เนี่ยโฉมนี้ยังได้รับความนิยมสำหรับพ่อค้าทั้งหลายนะครับที่ซื้อเข้าเต็นท์กัน ด้วยความเป็น Toyota รวมไปถึงหน้าตาเองก็ยังดูไม่เก่าครับ ยังพอไปต่อได้แล้วก็แน่นอนว่าได้รับความนิยมจากผู้ซื้อ ราคามันก็เลยตามสไตล์ของเจ้าตลาดนะครับ ต่อให้จะเจอกับวิกฤต อี วี วิกฤตต่างๆแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Toyota ไม่มีหวั่นคือราคาเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งโป๊กนะครับตรงนี้ผู้ซื้อก็ต้องทำใจครับ ถ้าอยากจะได้รถค่ายเจ้าตลาดมันก็จะอารมณ์นี้เนี่ยแหละ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของความทนทานเนี่ยมันก็จริงอยู่แล้วนะครับ Toyota ทนทานแล้วก็อะไหล่หาได้ง่ายนะครับ ซ่อมที่ไหนก็ได้ตามสไตล์เขานั่นแหละ แต่บางที่ก็ซ่อมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกกันนิดนึง คือมันมันซ่อมได้นะเว้ย ผมเคยใช้ Toyota มาหลายรุ่นมาก แต่ มันจะมีปัญหาตลอดอะคือเขาไม่รู้จริงไม่จบอะไรเงี้ยมันก็เยอะนะครับดังนั้นมันก็ต้องหาอู่ที่รู้จริงอยู่ดีนะครับถ้าหากคุณแบบไม่ได้มีอะไรกับแบรนด์นี้จริงๆนะครับไม่ได้อยากได้แบบโคตรๆเนี่ยผมคิดว่าแบรนด์อื่นเองก็น่าสนใจในช่วงเวลานี้นะถ้าดูจากราคามือสองนะครับคือรถในช่วงปีเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า Toyota ราคาแข็งกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยต่อให้จะเจออะไรก็ไม่หวั่นนะครับวิกฤตอะไรทำอะไรเขาไม่ได้นะราคามือสองเขาแข็งเขาตึงอยู่ถ้าจะซื้อผมก็คิดว่าซื้อได้แต่ราคาเองเนี่ยก็ต้องรับกันให้ได้ด้วยเพราะว่าถ้าเทียบกับมือหนึ่งแล้วเนี่ยราคาก็ตกมาแบบไม่เยอะอ่ะเออผมจะเรียกว่ารถสิบปีก็ตกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบรถค่ายอื่นใช่ไหมรถสิบปีเนี่ยก็ตกมาแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ผู้ซื้อตัดสินใจนะครับอยู่ที่เพื่อนๆที่กำลังมองหารถสักคันนะครับว่าอยากได้ค่าย Toyota หรือเปล่าอยากได้ค่ายตลาดแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดูวิธีการซื้อด้วยถ้าซื้อสดหรือว่าซื้อผ่อนซื้อผ่อนเนี่ยเออซื้อกับเต็นท์อ่าดาวกับไฟแนนซ์อะไรเงี้ยคราวนี้ผมมองว่าค่ายเจ้าตลาดอย่าง Toyota ก็น่าซื้อนะถ้าหากว่าคุณซื้อผ่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผ่อนหมดมันก็ยังพอมีราคาอยู่ครับและอนาคตมันก็ค่อนข้างไกลแต่ถ้าหากคุณจะหาซื้อรถตัดสักคันนึงและด้วยเงินสดประมาณแสนหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่า Toyota อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ครับลองไปดูค่ายรองๆทั้งหลายที่ราคาดีกว่านี้จะดีกว่า แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมอยากมีรุ่นไหนที่พูดถึงมันหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นต่างๆที่พูดคุยกันในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ